เจอแล้วนี่ไง นี่ไง
อันนี้เป็นที่ติดสติกเกอร์เหมือนที่พี่ผักบอกเลย
นี่ไง www Toyota นนทบุรีของเรา โอเค
นะคะอันนี้สำหรับทานตีน้อยค่ะ2ใบ
เราเจออีกแล้วฮะเราเจออีกแล้ว
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องผักและน้องเจี๊ยบกับกิจกรรม จอด
จอดแจก
แจก จบ
จบ
กิจกรรมดีๆ ที่มีของรางวัลมามอบให้ลูกค้ากับทาง Toyota นนทบุรีของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ปั๊มปตทนะครับ เจษฎาบดินทร์ออยล์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งนี้น้องเจี๊ยบครับต้องบอกเลยว่าเราออกมาหาลูกค้า Toyota นนทบุรีของเรา ซึ่งเป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้
เอาพี่ผาคะแล้วอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าท่านไหนหรือคันไหนที่เป็นลูกค้าของ Toyota นนทบุรีของเราแล้วก็เป็นผู้โชคดีด้วย
โอ้โหไม่ยากเลยครับน้องเจี๊ยบนะครับนี่ไงครับก็คือว่าเรามีสติกเกอร์นะครับ www นะครับ Toyota นนทบุรีของเรานะครับ .com นะครับพร้อมกับ QR code นะครับแปะสติกเกอร์อยู่ทางกระจกด้านหลังนะครับ
ค่ะ
แสดงว่านะครับเป็นลูกค้า Toyota นนทบุรีของเราแน่นอน
โอ้
งั้นเรา
ไปกันเล
ไปกันเล
ย
ย
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอผู้โชคดีแล้วครับ เจอแล้วนี่ไงนี่ไง
อันนี้เป็นที่ติดสติกเกอร์เหมือนที่พี่ผักบอกเลย
นี่ไง www Toyota นนทบุรีของเรา
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากโตั Toyota นนทบุรีนะคะ
สวัสดีคร บ เดี๋ยวลูกค้าเชิญด้านนี้ครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ครับเรามีกิจกรรมก็คือว่าชื่อกิจกรรมว่าจอดแจกจบนะครับให้กับทางลูกค้านะครับ
จอดแจก
วันนี้เนาะ ก็คุณลูกค้านะครับ เป็นผู้โชคดีของเราก็สอบถามลูกค้านิดนึงว่า คุณลูกค้าครับออกรถกับทาง Toyota นนทบุรีของเราที่สาขาไหนเอ่ย
สาขารัตนาธิเบศร์ป่ะฝั่งนู้น
รัตนาธิเบศร์
ครับ
รัตนาธิเบศด้วยค่ะ
โอ้โห รัตนาธิสอบถามนิดนึงครับ คุณลูกค้ามีความประทับใจนะครับ ในการใช้บริการนะครับ ของ Toyota
ของทางโต Toyota นนท์ของเราเนี่ยยังไงบ้าง
ยังไงบ้างครับ
ก็คือหมดไปแล้วคันหนึ่ง แล้วก็เอาไป turn เอาใหม่
โอ้โห
อีกหนึ่งคันโอ้โห
ครับ ก็คือเอาคันเก่าไป turn เอาคันนี้
เท่ากับมี2คันใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ก็คือว่าเป็นลูกค้าเก่าของ Toyota นนท์
ก็มันเป็น รุ่นแรกอ่ะพูดง่ายๆรุ่นแรก
ฟอร์จูเนอร์รุ่นแรกเลยโอ้โห
แล้วห มดงวดก็ไปเอาตัวนี้มา
โอ้โหลูกค้าเก่าลูกค้าแก่ของเราเลย Toyota นนทบุรีโอ้โห ขอบคุณมากครับวันนี้ก็วันนี้นะครับ เรามีของรางวัลนะครับ มาแจกให้กับทางลูกค้าด้วย
ให้ลูกค้าด้วย อันนี้เป็น e-voucher นะคะทานตีน้อยสำหรับ2ท่านค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือคุณลูกค้าสามารถไปยื่น e-voucher นี้ก็ทานฟรีได้เลย
ครับครับ
นะคะ
ตุ๊กตา Toyota นนท์ของเราเนาะน้องนนท์ของเรานะครับ ก็คือว่า เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ครับรบกวนเวลาเท่านี้ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ เราก็ต้องไปหากันอีกค่ะว่าเรา
เราต้องไปเฟ้นหากันอีก
ใช่ว่าเราจะมีผู้โชคดีของ Toyota นนท์อีกไหม
เจออีกแล้วน้องเจี๊ยบเจออีกแล้ว เป็นไงฮะ
เจอแล้
เป็นไงฮะตรงงานตรงปกตรงปกตรงปกนี
ว ของเรา
่ เป็นไงฮะ www Toyota นนทบุรีฮะ ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจนแบบนี้ออกรถกับทาง Toyota นนท์ของเราด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าผู้โชคดีของเราคนนั้นเป็นใคร
เราเจอแล้วนะครับผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะฮะตรงนี้ มากับหนูน้อยด้วยนะครับตรงนี้โอเคครับน้องมาเวลนะครับตรงนี้เนาะ
น้องมาเวล
โอเคก็เดี๋ยวยังไงก็คือว่าเรามีของรางวัลนะครับมอบให้กับทางลูกค้านะครับตรงนี้เนาะเป็นของ Toyota นนท์ก็คือว่ามีติ๊กเกอร์นะครับติดอยู่ทางด้านหลังนะครับของรถ Toyota ของเรานะครับก็ยินดีด้วยครับตรงนี้เนาะก็
ใช่เดี๋ยว ให้เป็นน้องนนท์ค่ะตุ๊กตาน้องนนท์
น้องนนท์นะครับน้องมาเวลโอเคสวัสดีครับขอบคุณครับโชว์หน่อย
แล้วก็เป็น gift voucher นะคะอันนี้สำหรับทานตีน้อยค่ะ2ใบ ได้2ใบเลยแล้วก็อันนี้ค่ะก็คือจะเป็น
บัตรส่วนลด
บัตรส่วนลดค่ะถ่ายน้ำมันเครื่อง
เวลาเข้าเช็คระยะครับตรงนี้ขอบคุณลูกค้าคร
เขา ขอบคุณนะคะ
ับยินดีด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย เราเจออีกแล้วเราเจออีกแล้วคุณลูกค้าครับ
ครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมมาแจกนะครับชื่อว่ากิจกรรมจอดแจกจบสอบถามคุณลูกค้านิดนึงครับว่าคุณลูกค้าออกรถกับทาง
จอด
Toyota นนทบุรีของเราที่สาขาไหนครับ
เขาเรียกอะไรรัตนาธิเบศร์
อ๋อ รัตนาธิเบศร์สำนักงานใหญ่นะครับตรงนี้ พูดความประทับใจในการออกรถ Toyota นนทบุรีของเรานิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบริการดีครับประทับใจครับ
ประทับใจมากๆเลยนะครับโอเคครับโอเค
ใช่ครับใช่ครับ โอเคครับพนักงานก็บริการดี
ได้ครับวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกนะครับตรงนี้ เป็นตุ๊กตา
อันนี้เป็นตุ๊กตาน้องนนท์
ครับ
น้องนนท์นะครับหนึ่งรางวัลนะครับยังไม่หมดครับ
นะคะ
เรามี
แล้วก็มี voucher ตีน้อยค่
ครับ ขอบคุณครับ
ตีน้อยครับ
ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเช็คระยะค่ะ
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับอันนี้ครับติ๊กเกอร์ครับทางด้านหลังครับนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับถึงจะหลุดไปนะครับแต่ยังมีติดอยู่นะครับก็ใช้ได้นะครับ Toyota นนท์นะครับ www Toyota นนทบุรีของเรานะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับก็เรียบร้อยครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับจอแจกจบกันไปแบบจุกๆแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับน้องผักและน้องเจี๊ยบนะครับจะไปจอดแจกจบที่ไหน
แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
คอยติดตามพวกเรานะครับกับกิจกรรมจอด
จอด
แจก
แจก จบ
จบนะครับ สำหรับวันนี้น้องผักและน้องเจี๊ยบนะครับขอตัวลาไปก่อนครับผม ไป